ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาทานนะครับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาระวดที่10ออกข้างวันที่ี4เดือนมังกรปี2014รางวันเลข6ตัวเลขที่ออกได้เก่หมายเลข807380 แปดศูนย์เเลข5ตัวได้แก่หมายเลขศูนย์เจ็ดสามแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดสามแเลขสีตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดสามแปดศูนย์เลขสตัวได้แก่หมายเลขสามแปดเลขสตัวได้แก่หมายเลขแป แ0และเลขหนตัว้า้ได้แก่หมายเลขศูย์หมาเลขศูนยสามเลขสตัวได้แก่หม่เลขสามแปดเลขสตัวได้เก่ใหมาเลขแปดศย์แปดศละเลขหนตัว้า้ได้แก่หมายเลขศูย์หมาเลขศูนยผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวเดยออกมาสาเร็จเป็นที่ยบร้อยต่อไปจะได้สืบต่อทําการออกเลขรางวัล หมายำลบฝั่น4740ขอเสิญปนากานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำนาทียุ่ปรปก่อน